จอยจาก HMS THAILAND ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่วงอัปเดตข่าวรถยนต์ประจำสัปดาห์ค่ะ ในสัปดาห์นี้จอยมีข่าวร้อนๆ จากค่ายรถยนต์ไฟฟ้าที่หลายคนรอคอยอย่าง Tesla มาฝากกันค่ะ กับรถยนต์ต้นแบบที่สร้างเสียงฮือฮาไปทั่วโลก นั่นก็คือเจ้า Tesla Cybercab หรือ Robotaxi นั่นเองค่ะ Tesla Cybercab ได้รับการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ไปแล้วในงาน We the Robot ที่แคลิฟอร์เนียเมื่อปลายปี 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งเป็นการเปิดตัวแนวคิดใหม่แห่งโลกยานยนต์โดยเฉพาะเลยค่ะ รถรุ่นนี้เป็นรถยนต์ไฟฟ้าแบบ 2 ที่นั่ง ที่มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำสมัยเป็นพิเศษ ประตูเปิดปิดแบบปีกผีเสื้อที่โดดเด่นสะดุดตา และจุดที่น่าทึ่งที่สุดคือ ไม่มีพวงมาลัยและไม่มีแป้นเหยียบเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกค่ะ เพราะรถคันนี้ถูกออกแบบมาให้เป็นรถยนต์ขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ หรือที่เรียกว่า Full Self-Driving แบบ Unsupervised ที่ผู้โดยสารเพียงแค่นั่งเลือกปลายทาง ระบบก็จะขับขี่พาเราไปถึงที่หมายโดยอัตโนมัติอย่างปลอดภัยเลยค่ะ ส่วนระบบการชาร์จไฟก็ล้ำสมัยไม่แพ้กัน เพราะเป็นระบบชาร์จแบบไร้สาย เพียงแค่นำรถไปจอดบนแท่นชาร์จ ก็สามารถชาร์จไฟได้ทันที โดยไม่ต้องเสียบสายชาร์จให้ยุ่งยากอีกต่อไปค่ะ นอกจากนี้ในเรื่องของราคา ก็คาดการณ์กันว่าอาจจะต่ำกว่า 30,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยก็ไม่ถึง 1 ล้านบาท ซึ่งนับว่าคุ้มค่ามากๆ เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีที่ได้รับ ส่วนกำหนดการผลิตนั้น อีลอน มัสก์บอกว่าอาจจะเริ่มได้ก่อนปี 2027 โดยมีโอกาสสูงที่จะได้เห็นกันในปี 2026 ค่ะ และสำหรับเรื่องความปลอดภัย เจ้า Tesla Cybercab ได้รับการการันตีว่าปลอดภัยกว่าการขับขี่โดยมนุษย์ถึง 10 เท่า ด้วยระบบ AI และกล้องที่ทำงานร่วมกันอย่างแม่นยำ ซึ่งแตกต่างจากคู่แข่งหลายค่ายที่ยังคงต้องพึ่งพาระบบ LiDAR หรือเรดาร์อยู่ค่ะ และหากใครสนใจบริการรถยนต์ไร้คนขับของ Tesla ตอนนี้ก็มีข่าวดีค่ะ เพราะได้มีการเริ่มทดลองบริการ Robotaxi ในเมืองออสติน รัฐเท็กซัส ไปบ้างแล้ว โดยใช้รถยนต์รุ่นโมเดล Y ที่ได้รับการอัปเดตระบบ FSD โดยมีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมความปลอดภัย คอยนั่งประจำรถอยู่ด้วย ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญของวงการยานยนต์ในอนาคตค่ะ นอกจาก Cybercab แล้ว ในงานเดียวกัน Tesla ยังได้เปิดตัว Robovan รถบัส หรือแวนไฟฟ้าอัตโนมัติ ที่สามารถรองรับผู้โดยสารได้ถึง 20 คน หรือใช้ในการขนส่งสินค้าได้อีกด้วย โดยมีดีไซน์แบบย้อนยุคแต่ล้ำสมัย และไม่มีพวงมาลัยเหมือนกับ Cybercab เลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับข่าว Tesla Cybercab และ Robovan บอกเลยว่าโลกยานยนต์ในอนาคตกำลังจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลยนะคะสำหรับวันนี้จอยจาก HMS THAILAND ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สวัสดีค่ะ
HMS THAILAND เราคือผู้ให้บริการครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นกล่อง HMS CarPlay Unlock เปลี่ยนจอเดิมๆ ให้กลายเป็นระบบ Full Android ใช้งานได้ทุกแอปบนจอรถยนต์ จอ Android ตรงรุ่น อัปเกรดจอเดิมให้รองรับ YouTube Google Maps Spotify และอีกมากมาย ใช้ได้กับทั้ง Benz BMW Porsche กล้องติดรถยนต์จากแบรนด์ชั้นนำอย่าง NIO และ Thinkware ทั้งกล้องหน้า หลัง และกล้องกระจกมองหลัง กล้องรอบคัน กล้องถอยหลัง เพิ่มความปลอดภัยด้วยภาพคมชัด พร้อมจอแสดงผล จอเพดานตรงรุ่นสำหรับ Alphard Vellfire Staria Denza D9 รองรับ Android Wi-Fi และระบบทัชสกรีน กล้องติดหมวกกันน็อก รุ่นยอดนิยม Mio Miwu MP30 GPS เหมาะสำหรับสายบิ๊กไบค์และไรเดอร์มืออาชีพ และยังมีสินค้าและบริการอื่น ๆ อีกมากมายจาก HMS Thailand